สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนจะ5 โมงแล้วมั้งนี่ โอ้5 โมงปิ้งเลย ตอนนี้ก็5 โมงเช้าแล้วจ้าเพื่อนๆยายน้อยก็ออกมาเลาะไฮ่ มันไม่เลาะไฮ่ดอกมาเก็บเอาหัวมันล่ะ ฟักไปแล้วก็จะเสร็จแล้วล่ะเหลืออยู่แค่นี้ล่ะที่ยังไม่ได้สับ แต่ว่าผู้งัดเขาเซางัดแล้ว จะเอาไปจำหน่ายแล้วจ้ะมึงหัวมันยายน้อยเนี่ย ต้นน้อยๆก็หัวน้อยๆจ้า ประมาณนี้ สายพันธุ์นี่ก็หัวจับว่าพอใจอยู่จ้ะ สายพันธุ์นี้หัวก็ใช้ได้แต่ธรรมดาละปีนี้ แต่ว่าปีนี้บ้านยายน้อย ฝนมันแรงแรงอีหลีเด้อพี่น้อง แรงอย่างบักคักเลยแต่ว่า บัดมันได้มากับมาช่วงเดือน กันยาไปปลายๆนะคะ ฝน กันยาไปปลายถึง ยาวมาจนถึงจิกลางตุลาเลยจ้ะฝนน่ะ มันก็เสียหายหลายเติบจ้ะเพราะว่าฝน ถึงจะว่ามาแป๊บเดียว แต่ว่า ก็ยังว่ามันตกแช่หรือตกนาน ฝนบ่เม็ดใหญ่นะปีนี้ฝนบ้านยายน้อยไม่มีฝนเม็ดใหญ่นะคะมีแต่ฝนเม็ดน้อยแล้วก็ตก ไม่ตกเขาเอิ้นหยังก็ ตกบ่รุนแรง แต่ว่าตกนานอ่ะ มันก็เลยทำให้พื้นที่เสียหายหลายเติบอยู่จ้ะ หมองใดที่เขาเอิ้นหยังก็ หมองใดที่มันเป็นที่เคยหึมน้ำมันก็หึมคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องฝนตกมาซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันก็แซ่ ก็หัวมันก็เปื่อย ตอนนี้ยายน้อยก็มาตัดเอา มางัดเอาจุดตรงที่มัน เขาเอิ้นหยังก็ หมองที่มันใน คิดว่าจะเสียหายจ้ะนี่ฝนตกติดกัน4 มื้อยายน้อยก็นึกว่า มันสิเสียหายนึกว่าหัวสิเปื่อยแล้วแต่ว่าหัวก็ยังสภาพเดิมอยู่ หัวยังสมบูรณ์อยู่ยังไม่นิ่มยังไม่เสีย หัวก็ยังสวยงามอยู่จ้ะ ก็เลยมาตัดเอาไปบ่หลายดอกจ้ามันเหลือเมื่อนั้น จักงานกว่าๆนี่ละตัดต้นไว้เป็น10 มื้อเลยได้นี่จนว่านี่ มันออกต้นไม้แล้วจ้ะ จ้ะมันออกต้นไม้แล้ว เป็น10 มื้อแล้วนะคะ เนี่ย ตัดต้นไว้เนี่ย เอาต้นไปปลูก เสียเวลาไปปลูกมันอยู่3 วัน ฝนตกมาอีก4 วัน ก็3 มื้อ4 มื้อนี่ละฝนตก ก็ไปหาเห็ดแน่ ขึ้นโคกหาเห็ดแน่ไปลงน้ำแน่ ก็บ่มีเวลาได้มาเอาทั้งฝนมันตกยามมื้อเว็น ก็บ่เป็นตาได้เฮ็ดอีหยังกันละพี่น้องจ้า ก็สำเร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเอารถมาใส่ก่อนนะคะจะ เอาหัวไปจำหน่ายแล้วจ้า โอ้หัวหมดยังไม่หมดเลยเหลืออีกตั้งกึ่งกองนะคะนี่ นู่นผู้ประจัดการเพื่อนเอารถมาแล้ว เอารถมาใส่จะเอาหัวไปจำหน่าย แล้วเหลืออีกกองนึงจ้าเพื่อนๆนี่นึกว่ายายน้อยนึกว่าเบิดแล้ว นี่ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ หัวก็จะอยู่ประมาณนี้ละจ้านี่เพื่อนๆจ้า หัวมันสายพันธุ์นี้ เก็บซองค่ะ ทีนี้ยายน้อยว่าสิขยายไว้หลายๆอยู่ ว่าหัวเขาพอใจอยู่เป็นที่หนาพอใจอยู่จ้ะหัวก็ไม่ถึงกับขี้เหร่นะเนี่ยหัวมัน ยายน้อยก็ นี่ หัวก็ไม่ขี้ร้ายดอก หัวก็พอได้อยู่ ปุ๋ยกะ ปีนี้บ่ มันก็บ่ค่อยพอปุ๋ยดอกจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า ได้ปุ๋ยไว้แค่ 20 ลูก ใส่ตั้ง 50 ไร่ ใส่ตั้งสามเทื่อพุ้น <laughs> ใส่แบบประหยัดประหยัด ก็พอได้อยู่จ้ะนี่ ปีนี้ยังบ่ทันได้แบบว่าขุดมันแบบเก็บใส่สาลีเลยจ้ะ มีแต่มันกระสอบปีนี้ มีแต่หม่องเน่าๆ พี่น้องจ้า ก็บ่ถึงกับเน่าดอก หม่องใดมันเหิมก็รีบจัดการมันก่อน เพราะว่าเข็ดปีกายแล้ว ปีกายนี่ เห็นต้นมันเหิม ก็นึกว่ามันจะบ่เน่า บทสรุปแล้วฮอดบ่ได้จ้ะ บ่ได้สมไฮ่เลยปีกายนี่ อันนี้ก็ตัดไว้นานแล้วพี่น้องนี่ ก็จนว่ายอดมันยาวแล้วนะคะเนี่ย ตัดไว้เป็น 10 มื้อแล้วจ้ะ มัวแต่ไปปลูก เอาต้นมันนี่แหละไปปลูก แต่ว่าไปปลูกอีกแปลงหนึ่งจ้า นี่ก็ ดูสิ ประมาณของหัวจะนั่นนะจ้านี่ ก็สิอยู่ระดับนี้แหละจ้ะ บ่ถึงกับว่าดีโอเคดอก บ่ถึงกับเวอร์ ดีเวอร์ ก็พอได้ ต้นน้อยก็หัวไปตามน้อยค่ะ จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็มีหลายจุดอยู่จ้าที่มันเน่า ยายน้อยก็บ่ทันได้ไปเลาะเอา เลาะเบิ่ง เลาะตัดอยู่จ้ะ แต่ว่าก็สิหาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ละ ตอนนี้ฝนเริ่มจะ บ่รู้ว่าจะตกบ่ มื้อนี้ก็ครึ้มทั้งวันเลย วันนี้บรรยากาศก็ไม่ค่อยจะแจ่มใสนะคะ ครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วจ้า แต่บ่ตกจ้า ฝนก็ได้ บ่ตกก็ดีคือกันล่ะ ยายน้อยก็บ่อยากให้ตกแล้วล่ะ เพราะว่าตกลงมาดินก็จะเละไปตื้มไปอีก ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ หัวมัน ต้นน้อยก็หัวไปตามน้อยละจ้า ต้นสมบูรณ์ก็หัวดี ต้นบ่สมบูรณ์ก็หัว ก็ประมาณนี้จ้ะ อันนี้ฮากหลายกว่าหัว สงสัยจะเกิน น้ำยาเร่งราก บ่ได้ใส่ดอก เอาเคียงปลูกเอาจ้ะ เคยได้ใส่น้ำยาเร่งรากเลยปีนี้ 2 ปีแล้ว ตั้งแต่มีเครื่องปลูกมานี่ น้ำยาเร่งรากไม่ได้ใช้เลย มีแต่ตัดสดปลูกอย่างเดียวเลยจ้ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยายน้อยขอตัวไปเก็บหัวมันขึ้นรถก่อนนะคะ เอาใส่กระแตะไปขายจ้า มื้อนี้จะเอาไปจำหน่ายแล้ว